สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Love Wish นะคะ หวังว่าทุกท่านคงสบายดีนะคะคลิปนี้เป็นพลังงานรวมอาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ถ้าตรงท่านก็รับส่วนดีๆไป ส่วนไม่ดีพวกท่านก็ไม่ต้องรับไปนะคะ The Love Wish ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ปกป้องคุ้มครองพวกท่านณวันที่ท่านเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ว่าเขารักคุณและไม่รู้จะหาคำพูดอะไรมาบอก และเขาโกรธตัวเองที่เคยทำร้ายจิตใจคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้นะคะ เรื่องราวของพวกท่านจะเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นนะคะ ดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นกับความรักความสัมพันธ์นี้ ลึกๆแล้วเขาคิดยังไง คนนี้นะคะ แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขารู้สึกมีความสุขกับการเป็นโสดนะคะ เขาบอกว่าการที่เขามีใครนะคะ เขารู้สึกเครียดนะคะ มันทำให้เขาเครียดมากๆเลย เขาก็เลยมุ่งหน้าไปที่ความสำเร็จหน้าที่การงานของเขา เขาเหมือนคนนี้มีคนรักแล้ว รู้สึกอึดอัดนะคะ แต่เขาก็สร้างบัญชี Secret Account มา แสดงว่าคนคนนี้กำลังแอบส่องแอบมองใครสักคน เพราะเป็น karmic เห็นไหมคะ หรือมีใครนะคะ ที่แอบส่องแอบมองเขา คนคนนี้น่าจะมีใครคอยติดตามเขา เพราะเขามี karmic อะค่ะ แสดงว่าเขามีคนรอบตัว มีอะไรสักอย่างนะคะ ที่ เป็น toxic อะค่ะ คนคนนี้ มีนิสัย toxic และคนคนนี้นะคะ เหมือนเขาไม่ได้สนใจอะไรในอดีตนะคะ เหมือนไม่ได้สนใจก็ใช้ชีวิตไปวันๆ เหมือนใช้ชีวิตเล่นๆไปวันๆ แต่สิ่งที่เขาทำอะวันนี้มันทำให้เขาเป็น karmic แสดงว่าคนคนนี้นะคะ ชอบที่จะไปเดทคนอื่น ชอบที่จะไปหยอดคนอื่น คุยกับคนอื่นก็ได้ นิสัยของเขานะคะ มีอะไรสักอย่างที่เป็น karmic มีอะไรที่เขาทำไม่ดี แต่วันนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์น่าจะจบกันไป แล้วมันสายไปแล้วอะ สายไปเสียแล้ว บางคนนะคะ แสดงว่าความรักความสัมพันธ์นี้จบไป แล้วก็สร้างโปรไฟล์ขึ้นมา เหมือนคนนี้เคยให้คนอะวิ่งไล่ตาม แต่วันนี้มันกลายเป็นว่าเขาจะต้องวิ่งไล่ตามเหมือนกรรมอะค่ะ เพราะเขาอาจจะมองเข้ามามีใครที่เลิกกันไปแล้ว ชีวิตมีความสุขอะค่ะกับตัวเอง คนคนนี้ก็เลยทุกข์ เพราะคนคนนี้ รักพลังงานที่เป็นเด็กอะค่ะ แสดงว่าความรักครั้งนี้มีใครคนใดคนหนึ่งที่อาจจะเด็กกว่า นะคะ แล้วคนคนนี้ น่าจะทำอะไรที่แบบว่าให้มันยุ่งอะค่ะ เหมือนเวลาคบกันเนี่ย เขาจะทำตัวยุ่งๆนะคะ เหมือน เพื่อเขาจะได้เข้ามาดู account หรือคุยกับคนอื่นก็ได้นะคะ คนคนนี้ ดูนะคะ แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนดื่มจัด ดื่มมาก ดื่มหนักอะค่ะ แสดงว่ามีใครเจอกรรมเวรนะคะเนี่ย ที่เคยทำร้ายจิตใจใครสักคน วันนี้กำลังเครียด อาจจะเครียดเพราะเห็นอีกคนมีความสุข ก็เลยรับไม่ได้ก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ชีวิตเขากำลังเจอคาม่านะคะ เขากำลังสูญเสียอะไรสักอย่าง มีไฟไหม้เขา เพราะการกระทำของเขา วันนี้คนนี้น่าจะดื่มมากๆเลย เสียอกเสียใจนะคะ ผิดหวัง สิ้นหวัง คนนี้นะคะ บางทีอาจจะเป็นซึมเศร้าได้เลย เพราะเขารู้แล้วว่าเขาไม่สามารถกลับมาในความสัมพันธ์นี้ได้ เขาโกรธตัวเองอะค่ะ แล้วก็อาจจะเฝ้าติดตามใครสักคน ที่ตอนนี้รู้สึก happy อะค่ะ happy เป็นโสดอะ คนนี้นะคะ โกรธตัวเองมากๆเลย จึงต้องดื่มอะค่ะ คนนี้จะต้องดื่มมากๆเลย ดื่มหนักมากๆเลย เพราะสูญเสียอะไรสักอย่าง แล้วเขาถูก reject เขาถูกปฏิเสธอะค่ะ แสดงว่าคนคนนี้สูญเสียความเป็นตัวเองมากๆ เขาน่าจะทำอะไรในอดีต หรือเขามีใครนะคะ คามิกไท มีใครสักคนที่ติดอยู่กับความสัมพันธ์ของเขา หรือเขาอาจจะชอบดื่ม ชอบกิน ชอบเที่ยว แล้วมีผู้หญิงก็ได้นะคะ ติดเรื่อง 18 บวกก็ได้ เป็นคนชอบซื้อกินก็ได้ เป็นคนที่แบบว่าติดเรื่องนี้ 18 บวก ก็เลยไม่อยากจะเป็นมีคู่ก็ได้นะคะ เป็นคนที่อาจจะชอบเปลี่ยนคู่นอนนะคะ one night stand อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่เราขออนุญาตดูนะคะ ว่า ที่เขาติดเนี่ย พลังงาน karmic เนี่ยคืออะไร ดูนะคะว่าพลังงาน karmic ที่เขาติดเนี่ยคืออะไร ดูนะคะ คืออะไร อ๋อ Marry for money ก็แสดงว่าเขาเคยแต่งงานกับเรื่องเงินนะคะ เขาแต่งงานกับคนเกี่ยวกับเงิน หรือเขาต้องการแต่งงานกับคนที่มีเงิน หรือเขาแต่งงานกับผู้หญิง ที่แต่งงานกับเขาเพราะเงินก็ได้นะคะ หรือเขาชอบคนรวย มันก็เลยทำให้เขามีปัญหาก็ได้ ดูนะคะ เดี๋ยวเราดูต่อ เห็นไหมคะ เขามี obsessive lover dangerous toxic เนี่ยแสดงว่าคนคนนี้แน่ ๆ เลย แสดงว่า ผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะกำลังมีคนรักเขาเก่าๆ ที่อันตรายมาก ๆ เลยอะค่ะ อันตราย toxic อะค่ะ แล้วก็หึงหวงอะไรมาก ๆ เลยนะคะ The Love Witch นะคะ จะเคลียร์พลังงานนี้อะค่ะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่ไม่ดีนะคะ The Love Witch ไม่อยากให้พลังงานนี้อยู่ในคลิปอะค่ะ ดังนั้นคนคนนี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบอาจจะแต่งงานเพราะเงิน อยู่กับเขาเพราะเงิน อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ตามหึงตามหวง ตามล่านะคะ ดูหน้าไพ่สิคะ แบบ crazy อะ she is crazy ดูหน้าเขาสิคะ ทั้งหึงทั้งหวง เพราะ น่าจะรู้ว่าคนคนนี้ไปมีคนอื่นนะ พลังงานน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า อาจจะตัดแล้วเลิกแล้ว แต่คนนี้แบบหึงหวงตามก็ได้ เพราะเขาเจอใครก็แล้วแต่ อาจจะเพราะลูกนะคะ เขารักลูก และคนนี้แต่งงานให้ตัวเองมีลูก เพราะจะได้ให้คนนี้เลี้ยงเพราะเงินก็ได้ มีพลังงานแบบนี้นะคะ มีเรื่องเกี่ยวกับเงินเลยอะค่ะ อยู่กับคนนี้เพราะเงิน แล้วคนนี้นะคะ ก็ตามนะคะ ตามเขาไปดูคอมเมนต์ ไปดูอะไร แสดงว่าคนคนนี้นะคะ คนที่รักคุณเนี่ย ไม่รู้จะหาคำพูดอะไรมาบอกเนี่ย น่าจะไปรักคนอื่น แล้วมีพลังงานของคนอื่นที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่แต่งงานกับเขา ต้องการเงิน รู้ว่าคนนี้ไปรักคนอื่น แล้วก็ไปแคปข้อความหรืออะไรนะคะ มาให้เขาดูอะเหมือนตามติดอะค่ะ ตามติดตามหวงตามจิกอย่างเงี้ย เหมือนพลังงานของคนแบบ crazy อะ she's crazy เป็นคนที่แบบเหมือนขาดสติอะค่ะ หึงหวงจนขาดสติอะค่ะ คนคนนี้ก็เลยกลายเป็นดิ่ง คนคนนี้ก็เลยกลายเป็นอะไรที่แบบทุกข์อะค่ะ ทุกข์มากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วคนคนนี้ก็โดนปฏิเสธกับใครสักคนที่เป็นพลังงานเด็ก แสดงพลังงานเหมือนคนนี้มีคู่แต่คนนี้อยากเลิก เพราะไปเจอคนอื่น แต่คนอื่นที่เขาไปเจอไปรักก็ปฏิเสธเขา เห็นไหมคะ คนคนนี้เขากำลังเจอกับ cyberbully ก็แสดงว่ามีใครนะคะ ที่เฝ้าติดตามเขา แล้วก็บูลลี่ออนไลน์อะค่ะ หรือพวกท่านเฝ้าติดตามใครสักคน แล้วก็มาบูลลี่ออนไลน์ เหมือนเป็นคนรักที่แบบ reject ไปแล้วจบไปแล้วอย่างเงี้ย คือจบไปแล้ว แต่อีกฝั่งไม่จบอย่างเงี้ย อันตรายมากนะคะ พลังงานแบบขาดสติอะค่ะ เพราะเงินก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ มีใครนะคะ ที่กำลังแอบเฝ้าติดตามแอบมอง Queen Rising แสดงว่ามีใครนะคะ ที่หึงหวง แสดงว่าท่านมีใครที่มีคนเก่าๆ ที่ต้องการอยู่ด้วยเพราะเงิน แล้วติดตามเฝ้าติดตาม Queen Rising คนนี้ เพราะมันติดกันเลย แล้วก็มาคอมเมนต์นะคะ มาคอมเมนต์ว่าร้าย Queen Rising คนนี้ แสดงว่า Queen Rising คนนี้เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนอยู่ใน YouTube อยู่ใน TikTok เป็นคนที่ทำนายทายทัก มีพลังงานบวกนะคะ โดดเด่น แล้วก็เข้ามาส่องเข้ามามอง แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ติดตามรู้ว่าคนรักของเขาคนที่เป็นแต่งงานเพราะเงินเนี่ย มาเฝ้าติดตาม Queen Rising คนนี้ Queen Rising คนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบนักเยียวยาจิตใจก็ได้นะคะ เป็นนักสายจิตวิญญาณแบบ The Love Wish ได้เลย พวกท่านอาจจะเฝ้าติดตาม คนที่เป็นนักสายจิตวิญญาณ ที่ท่านคิดว่าคนรักของท่านมาชอบ แล้วก็มาคอมเมนต์ก็ได้ มีพลังงานแบบนี้ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง legal issue ก็แสดงว่ามีเรื่องเกี่ยวกับคดีความเกี่ยวกับศาลนะคะ อาจจะคนนี้อาจจะอยากจบ หรือคนของท่านอาจจะมีคดีความ หรืออะไรสักอย่างเกี่ยวกับศาล บางคนนะคะที่เข้ามาชมอาจจะเป็น ผู้ที่อยู่ในเครื่องแบบมีอำนาจทางศาล ทนายความอะไรได้เลย ตำรวจทหาร เพราะ บุคคลนี้ นะคะ เขารู้สึกรักคนนี้ คนที่จากไปนี่แหละค่ะ คนที่เขาเคยทำร้ายเนี่ยแหละ แล้วเขารัก แต่มีพลังงานของคนอื่นนะคะ ที่เป็นคู่รักที่คลั่งรักเขามากค่ะ เฝ้าติดตาม Queen Rising เกี่ยวกับ ทางกฎหมายหรืออะไรสักอย่าง แต่บุคคลนี้นะคะ เขารักคนนี้มาก ไม่รู้จะพูดยังไง แต่เขารักมาก รักคนที่เป็น Queen Rising นี่แหละค่ะ เพราะมันติดกันนะคะ เกี่ยวกับกฎหมายอะไรสักอย่าง ดังนั้นวันนี้นะคะ มีอะไรสักอย่างที่มีปัญหา เพราะมี girl fight girl fight แสดงว่าผู้หญิงคนรักเขาเนี่ย น่าจะเป็นคนรักเก่าๆของเขา คนเก่าๆของเขาที่แต่งงานกำลังทะเลาะกับเขากำลังสร้างสงครามประสาทกับเขา เกี่ยวกับ Queen Rising คนนี้ เกี่ยวกับคนอื่นเนี่ยค่ะ คนที่เขาคิดถึงเนี่ย ที่เขา into you เนี่ย บุคคลที่เขารักเนี่ย แสดงว่าคนคนนี้เคยเป็นคนเจ้าชู้ หรือคนรักเก่าเขา ที่กำลังไม่จบอะค่ะ แต่คนนี้จบไปแล้ว คนนี้ก็เลยเครียดนะคะ มีการทะเลาะกันเกี่ยวกับคู่รัก เขาเจอ bad karma เห็นไหมคะ คนคนนี้กำลังเจอเรื่องทุกข์ ทุกข์ใจมากๆเลย เพราะคนคนนี้เมื่อก่อนอะชอบปาร์ตี้ ชอบดื่ม ชอบกิน ท่านอาจจะเป็นคนชอบดื่ม ชอบกิน ชอบปาร์ตี้ แล้วก็ไปเจอผู้หญิงที่เข้ามาในความสัมพันธ์ แล้วเขาเข้ามาเพราะแต่งงานเพราะเงินนะคะ พอจะเลิก เนี่ยพอท่านอยู่ไปอยู่มาแล้วรู้สึกโอ้โหคนนี้ toxic มากเลยอะ ไม่อยากอยู่แล้วจะไปแล้วไปเจอคนที่ดีกว่าเนี่ยมันเลยกลายเป็นกรรมอะค่ะสลัดคนนี้ไม่ออก เพราะคนนี้เข้ามาเพราะเงินอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ยอมไปไม่ยอมปล่อย เพราะ คนคนนี้อยากได้เงินอย่างเงี้ย ก็เจอความรักที่ toxic เพราะไปเจอกันแบบปาร์ตี้เพราะท่านชอบดื่มอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ แล้วก็ fake fixing อะค่ะ คือท่านอะ อาจจะแบบดื่มกินเจอผู้หญิง แล้วก็ ทำธุรกิจหรืออะไร ไปไปมามาผู้หญิงที่ไปเจอทำธุรกิจพอจะเลิกเลิกไม่ได้อะค่ะ เพราะบางคนน่ะ เหมือนมีแฟนตาซีอะค่ะ คบคนนั้นคนนี้นะคะ มีคนนั้นคนนี้เอาเงินมาให้แบบเนี้ยทำงานได้เงินนิดหน่อยอย่างเงี้ย แล้วก็ทำตัวแบบเหมือน ชีวิตแบบร่ำรวยมีปาร์ตี้อย่างเงี้ยนะคะ แต่กลับกลายเป็นว่าผู้หญิงหรือคนอื่นที่ดึงเข้ามาในความสัมพันธ์กลายเป็น กรรมเวรไปเลย กลายเป็นจะเลิกจะไปสลัดไม่ออกอย่างเงี้ย ทะเลาะกันอย่างเงี้ยนะคะ เพราะต้องการ แบบอยากได้เงินเร็วเร็วๆอะค่ะ ให้เข้ามาช่วยอย่างเงี้ย เพราะต้องการอยากไปปาร์ตี้อย่างนี้ก็ได้ มีอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยมีบางคนน่ะ น่าจะแบบ ล้มละลาย มีคนที่ล้มละลายในความสัมพันธ์นี้ มีปัญหาอะไรสักอย่าง โอเค นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขานะคะ แสดงว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีหลายคนนะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะ ดังนั้นเนี่ย คนคนนี้น่าจะสลับราง แล้วก็ มีคนเก่าๆหึงหวง ไม่ยอมจบ ไม่ยอมจบกับความสัมพันธ์ แล้วก็เขาถูกปฏิเสธกับใคร คนที่เขารัก ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู เราไม่อยากดูพลังงาน bad karma นะคะ เราไม่อยากดู แต่เราจะ เอาพลังงานนี้ออก เพราะว่า พลังงานลบมากๆ ติดลบนะคะ พวกนี้คือเป็นอะไรที่แบบว่า toxic อะค่ะ ดูจากหน้าพลังงานแล้ว งั้นเรามาดูคนนี้ คนที่เขาโกรธตัวเองนะคะ ที่ทำร้ายจิตใจใครสักคน เพราะเงินก็ได้ เพราะปาร์ตี้ เพราะเขามีคนอื่น ดูนะคะว่าวันนี้เขารู้สึกยังไงคนนี้ เรามาดูคนนี้ เขารู้สึกยังไง เพราะ เขา into you ก็หมายถึงเขารักใครสักคนคนหนึ่งในใจของเขา แต่มีคนอื่นๆที่เขาเคยไปคบเพราะเงินไล่ล่าเขา เขาเลยเครียดอะค่ะ เงินเลยนะคะ เกี่ยวกับเงินล้วนๆ คนที่เขาไปคบอะ มันก็เลยกลายเป็น toxic วันนี้นะคะ คนนี้ into you จริงๆ แสดงว่าคนรักของท่านเนี่ยน่าจะเป็นนักสายจิตวิญญาณ เป็นคนสวย มีตาที่สาม น่าจะทำอะไรบนโลกออนไลน์ แบบ The Love Wish นี่แหละ แล้วท่านคิดถึงคนคนนี้มาก ทำให้ท่านรู้สึกตื่นรู้ รู้สึกตระหนักรู้ รักคนนี้ คนนี้มาเติมเต็มหัวใจ รู้แล้วว่าบุคคลที่เคยไปคบ กลับกลายมาเป็น toxic เพราะเงินเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ทำให้ท่านรู้สึกชีวิตดีขึ้นเลย มีแต่ฉุดให้ชีวิตพวกท่านตกต่ำอะค่ะ ไล่ล่าความสัมพันธ์แบบ crazy อะ she's crazy ทะเลาะอะไรแบบนี้นะคะ มีพลังงานที่แบบพร้อมบวกอะค่ะ พร้อมบวก พลังงานติดลบสุดๆนะคะเนี่ย คนนี้เห็นไหมคะ เมื่อก่อนเขาชอบโกหก หรือท่านชอบโกหกในอดีต เชื่อถือไม่ได้ แต่คนนี้วันนี้เขาตื่นรู้แล้วเห็นไหมคะ แสดงว่าคนคนนี้ เริ่มเข้าใจตัวเองแล้วว่า การที่เขาไปคบคนมากมายคนอื่นเนี่ย ปาร์ตี้หรือเงินหรืออะไรเนี่ย มันกลายไปดึงให้เขาไปตก อยู่ในสภาพที่ทุกข์ระทมมากๆ แล้ววันที่เขาจะจบจะออก วันที่เขาตื่นรู้ ผู้หญิงผู้ชายพวกนี้ก็ดึงฉุดเขาไว้ ไม่ปล่อยเขาไปอะค่ะ โดยที่เขาทุกข์อะค่ะ ทุกข์อะค่ะ อยู่กับคนที่ต้องการแค่อยากได้เงินนะคะ ไม่ได้มีความรักเลยอะค่ะ แต่งงานเพราะเงิน เพราะเขามองวันนี้นะคะ บุคคลนี้กำลังมองคนนี้ว่าเป็นขนมหวานน่ารักอะค่ะ แล้วก็จิตใจดีอยากให้กลับเข้ามา เขาจึงโกรธตัวเองนะคะ แสดงว่ามีพลังงานของ girl fight girl fight มีพลังงานของในอดีต ที่มีใครเข้ามายุแยงความสัมพันธ์นี้ให้แตกหัก เพราะเรื่องกฎหมาย เรื่องอ้างว่าคนนี้ทำ คนนี้ล้มละลาย คนนี้ แบบอะไรสักอย่างเกี่ยวกับข้อกฎหมาย แต่พอไปไปมาๆแล้วไม่ใช่อะค่ะ เพียงแค่เข้ามา เพราะต้องการเงินนะคะ แล้วก็ว่าร้ายใส่ร้าย ว่า act rich อะไรแบบเนี้ย แต่วันนี้คนคนนี้เหมือนตื่นรู้แล้วอะค่ะ ว่าบุคคลนี้จริงๆแล้วก็เป็นคนมีเงินจริงๆ คำพูดพวกนั้นเพียงแต่ต้องการเอาชนะใส่ร้าย ก็ได้นะคะ มีพลังงานแบบนี้ เห็นไหมคะ agreement คนนี้จะกลับเข้ามา จะกลับเข้ามารักคนคนนี้ที่โดนปฏิเสธไป แล้วก็จะตกลงอะไรสักอย่าง เพราะเป็นคาร์มิกเห็นไหมคะ เขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้เขาตัดขาดไม่ได้ก็ได้ รักหลงคนคนนี้มาก ไม่ยอมปล่อยก็ได้นะคะเนี่ย เหมือนเป็นคู่รักแล้วก็ คู่ทุกข์ คนนี้นะคะปัญหาเขาเนี่ย เขาไม่เข้าใจคำว่าสีดำกับสีขาว เขาต้องแยกให้ออกอะค่ะว่าอะไรคือความจริงอะไรคือความโลกแห่งการหลอกลวง แสดงว่าคนคนนี้มองคนที่ภายนอก มองปั๊บคิดว่าคนนี้เข้ามาเป็นแบบนี้ ไม่ได้มองเข้าไปในใจเขานะคะ ปัญหาเนี่ยท่านจะต้องอย่ามองอย่า judge คนที่รูปร่างลักษณะ หรือเอกสารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คนมาบอก ท่านจะต้องตรวจสอบให้ดีๆ ว่าเรื่องจริงเป็นอย่างไรนะคะ อย่าได้ยินแล้วเชื่อ อย่าได้ judge the book by its cover เห็นหนังสือเห็นคนละโอ้โหคนนี้ดีอะไรแบบนี้ หรือคนอื่นมาเชื่อว่าอะไรแบบนี้ดี ไม่ค่ะ เราจะต้องหนักแน่น เราจะต้องรู้เองเห็นเองได้ยินเอง ว่าเขาเป็นแบบนั้นจริงๆไหม เพราะมีพลังงานของคนอิจฉานะคะ มีพลังงานของคนอื่นที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้จบ คนนี้เป็น ดูลักษณะหน้าตาสิคะ คนนี้เป็นคนสวยโดดเด่นนะคะ เขาจะไม่อิจฉาได้ไงคะ คนนี้มีตาที่สามด้วย แสดงว่าคนนี้สามารถหยั่งรู้อนาคตได้ คนก็เลยอิจฉาคนคนนี้ เห็นไหมคะ แต่คนคนนี้นะคะ เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาจะรักคนคนนี้มากๆ อยู่ด้วยกันตลอดไป จน จากกันไปอะค่ะ คือเติบโตกับเขาอยู่กับเขา อยู่จนเขาแก่นะคะ เพราะคนนี้คือคนเดียวที่เขาอยากจะให้อยู่กับเขาในชีวิต และเขาก็จะไม่หยุดรักคนคนนี้ แสดงว่า ปัญหารักที่จบไปเพราะคนคนนี้มีพลังงาน คนรอบข้างเป็นคน toxic คนนี้นะคะ จะกลับมาสู้อะค่ะ จะกลับมาบอกว่ารัก แล้วเขาจะมาปกป้องความรักนี้ และความรักนี้จะเป็นรักนิรันดร เนี่ยมีทหารตำรวจจริงๆ เห็นไหมคะ มีโล่อะแสดงว่าท่านอะอยากกลับมาปกป้องสนับสนุนบุคคลนี้ คนที่ท่านโดนปฏิเสธไป โดนคนที่ท่านเจอคนรอบข้าง toxic อะค่ะ มีพลังงานหึงหวง มีพลังงานคนอื่น ผู้หญิงอื่นอะไรมากมายเลยนะคะเนี่ย แต่ความคิดของท่านอะก็ยังแบบ ไม่มั่นใจ ว่ากลับมาแล้วคนคนนี้จะทำให้ท่านเจ็บอีกไหม แสดงว่าวันนั้นนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นกับความรักครั้งนี้ ทำร้ายจิตใจ แล้วกลัวที่จะกลับเข้ามาเจ็บอีกครั้ง แต่ยังไงนะคะ วันวันหนึ่ง ท่านก็จะตื่นรู้อะค่ะ เพราะคนนี้มีพลังงานตาที่สาม แสดงว่าพวกท่านน่ะ ไม่ลืมคนนี้หรอกค่ะ ลืมยังไงก็ลืมไม่ได้ เพราะมีพลังงานบวกมากๆเลยคนคนนี้ แสดงว่าคนคนนี้มีเป็นคนที่แบบมีแสง ดูดี มีตาที่สาม อย่างรู้ บุคคลนี้จะต้องเป็นคนที่แปลก กว่าคนอื่นๆ แล้วท่านรู้สึกว่าโชคดี มีพลังงานบวกมากๆอะค่ะ บุคคลนี้ คือใครจะพูดยังไงท่านก็รู้สึกว่าลืมคนคนนี้ไม่ได้หรอกค่ะ เขามีพลังงานอะไรสักอย่างในตัวคนคนนี้ เพราะบุคคลนี้ทำให้ท่านรู้สึกเป็นตัวของตัวท่านเอง ท่านเป็นตัวเองได้ ท่านสามารถพูดคุยกับคนนี้ได้ คือพูดง่ายๆเป็นตัวเองได้เลย ไม่จำเป็นต้องแอคอะค่ะ ท่านรู้สึกอยู่กับคนนี้แล้วอบอุ่นก็ได้นะคะ ก็เลยลืมบุคคลคนนี้ไม่ได้ แล้วท่านรู้สึกว่าเขาเป็น perfect pair เป็นคนที่เหมาะที่สุด เป็นคนที่มีพลังงานบวกมากๆ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้เป็นคนที่มีออร่าโดดเด่น ใครเห็นใครก็ชอบ ใครเห็นใครก็รัก มีพลังงานความรักนะคะ แล้วท่านรู้สึกว่าคนนี้แหละ เธอคือคนที่ใช่ เธอเป็นคนที่ ทั้งหมดนะคะ ที่คบบุคคลนี้เป็นคนที่ perfect ที่สุด เป็นคนที่สมควรมาอยู่เคียงข้างท่านนะคะ และวันใดวันหนึ่งนะคะ ท่านจะกลับมาเซอร์ไพรส์คนคนนี้ แน่นอน อย่างแน่นอน คนนี้จะกลับมานะคะ เพราะเขาไม่รู้จะพูดยังไง แต่เขารู้สึกในใจว่าคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่ที่สุด เป็นคนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตเขา มีความสุขที่สุดอะค่ะ สวีทอะค่ะ เหมือนขนมอะ มีความรักอะค่ะ ทำให้เขาอบอุ่น ทำให้เขารู้สึก มีพลังงาน อยากไปต่อ อยากอยู่ต่อ อย่างเงี้ยนะคะ มีความรักที่ดี แล้วแบบไปไหนมาไหนกับเขาก็รู้สึกดีแบบเนี้ย เหมือนมาส่งเสริม ออร่าให้เขาดูดีขึ้นก็ได้นะคะ คนคนนี้ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ The Love Wish ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe The Love Wish ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป The Love Wish The Love Wish รักทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ